ทั้งที่ฉันจริงใจ และเธอก็จริงใจ แต่เรานั้นไม่อาจพูดให้ใครฟังได้เพียงเงียบไว้ มันเป็นเรื่องดีๆที่เราไม่รู้เข้าใจ ทำได้แค่มองตาไม่กล้าให้ใครรับรู้เรื่องเราสองคน อยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร ต้องกั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วไม่พบคำตอบเหมือนกัน ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดีไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ที่เผยมันไป ทุกความรู้สึก ดีๆไว้สักเสี้ยวนาที ให้คนนั้นด้วยกับเรา ไม่เคยว่าอะไร ถ้ารู้ว่าเรามีใจให้กันมากมาย อยากเปิดเผยใจตัวเองเท่าไหร่ ต้องตั้งใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วก็ไม่พบคำตอบเหมือนกัน ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหนต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดถึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหม สักวัน ที่เผยมันไป ทุกความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆแต่กลับต้องทนเหนื่อยล้า ที่แค่จะปวดจริงๆ โอ้ ที่เราทำไม่ดี ไง ต่างก็รู้ว่าเราห่วงใยแต่คิดถึงกันมากแค่ไหนแต่ต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่ง ต้องติดไว้และยืนแทน จะมีไหมสักวัน ที่เผยมันไป ทุกความรู้สึก ดีๆ ผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีชาวบิ๊กซีนะครับ รู้สึกว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าบิ๊กซีติวานนท์ใช่ไหมฮะ ผมก็ไปลงทางด่วนตรงนู้นเลยฮะติวานนท์ <laughs> แล้วก็ย้อนมาไกลมากเลยนะฮะ <coughs> อย่าบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับผมในส่วนของแฟนคลับแล้วก็ แฟนเพลงทุกคนนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับที่มาวันนี้นะครับ นี่ก็วันนี้เรามางานของ ดาวนี่นะฮะจริงๆจะเล่นมุกนะฮะเตรียมไว้ ก่อนขึ้นมาบอกว่าดาวโน่นเฮ้ยดาวนั่นเฮ้ย ดาวนี่เฮ้ย โอเคใช้ได้ <laughs> นะฮะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผม วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงช้าๆนะก่อนที่จะไปสนุกสนานกับพี่ต้นนะครับ จากเรื่องโรงแรมผีนะครับเพิ่งจบไปนะฮะ กำลังนั่งเกาปากอยู่ <laughs> นะครับโอเคครับเพลงนี้ ยังไงช่วยกันร้องด้วยนะครับวันนี้ ฟุกก็ <coughs> แทนความในใจแล้วกันครับผม
รู้ตัวว่าจะโดนด่า
เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพอ ใคร เพราะใจก็ยัง เสียดาย แค่ฝันดีๆกำลังจะจบและหาย ไป หากที่ฉันได้เป็นหนึ่งคนที่เธอ รักฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากทำซ้ำนานและเก็บไว้ไม่ให้มันผ่านไป อยากหลับตาอย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันหนึ่ง ไม่มีทางที่ฝันมันจะเป็นจริง ฝันของฟลุ๊คนะฮะก็คืออยากเห็นทุกคนนะฮะต่อไปนะครับผม เพราะไม่เคยอยู่ใน สายตา ไม่ว่าเวลาจะนานจะผ่านสักเท่า ลองนี้ก่อนนะ ทุกทุกทีเมื่อคน เหงาใจใช่ไหม ไม่รู้จริงๆทำไมทำไมต้องรักเธอ ก็เพราะที่ฉันนั้นเป็นหนึ่งคนที่เธอ ฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซ้ำๆนานๆและเก็บไว้ไม่ให้มันผ่านไป อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันโอ้ ไม่มีทางที่ฝันมัน เป็นจริง ท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องด้วยนะฮะ อ้าว ทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้รักกันโอ้ ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไป วันโอ้ ไม่มีทางที่ฝันมัน เป็นจริง ครับผม <laughs> ก่อนไปนะฮะขอฝากผลงานนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับผม Baby Come Back to Me นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะเดี๋ยวจะได้เห็น MV กันนะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็จริงๆวันนี้ก็อยากจะลองนะฮะ แต่ว่า <laughs> พอดีว่ามันฮะ อะไรนะ Love You อะครับ วันหลังก็บอกกันเลยดีกว่าไม่ต้องเขียนมา ขอฝากไว้นะครับสำหรับ Baby Come Back to Me นะครับ เดี๋ยวขอร้องนิดนึงนะ ได้ไหม <laughs>